ในกรณีที่นะ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเราจำเป็นต้องมาทำการพิจารณาในการที่จะดำเนินการทางคดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะถ้าเป็นคดีอาญาเราอาจจะขอเข้าเป็นโจทก์ร่วม ในข้อหาหรือฐานความผิดที่เราสามารถขอเป็นโจทก์ร่วมได้แต่คดีแพ่งนั้นเราตั้งใจว่าเราจะฟ้องเป็นคดี class action หรือคดีแบบกลุ่มใช่
จะต้องดูอะไรบ้างการฟ้องกลุ่มแล้วเราจะเริ่มได้เมื่อไหร่หรือต้องเก็บข้อมูลอย่างไรอะคะ
ต้องเบื้องต้นเนี่ยต้องเก็บข้อมูลหนึ่งต้องดูเสียก่อนว่าผู้เสียหายผู้เสียหายเราต้องแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ได้รับบาดเจ็บกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มท่านที่เสียชีวิตอันนี้เราเราแยกออกมาสามารถแยกออกมาชัดเจนได้เพื่อที่จะเรียกร้องค่าเสียหายในแต่ละกลุ่มนะแล้วก็ในขณะเดียวกันเราเองก็ต้อง บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องรอหลักฐานบางอย่างนะจากหน่วยงานภาครัฐ แต่ในขณะเดียวกันสภาทนายความเองก็สามารถที่จะแสวงหา นะพยานหลักฐานหรือพยานบุคคลนะได้บางส่วนในการที่จะใช้ประกอบการฟ้องคดีต่อไป
แนวโน้มน่าจะยื่นฟ้องกันได้เมื่อไหร่อะคะ
อันนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวให้ให้ เรื่องการกู้ซากร่างนะให้เสร็จเรียบร้อยเสียก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่พบร่างอีกจำนวนเยอะนะครับ ครับวันนี้ทางสภาทนายความเนี่ยนะลงมารับเรื่องที่เป็นทางการจากผู้เสียหายนะซึ่ง วันนี้ตัวแทนผู้เสียหายโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะทางตัวแทนของต่างชาติก็คือชาวพม่านะครับที่ ได้รับการสูญเสียในครั้งนี้ครับมายื่นเรื่องนะให้กับทางสภาทนายความนะครับในการที่จะให้การช่วยเหลือทางด้านกฎหมายต่อไปและในขณะเดียวกันนะทางสภาทนายความเองก็มีทีมงานนะมา อำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนนะซึ่งเรามีการตั้งนะคณะทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้นะตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะแต่นะเราก็ได้เข้ามาลงพื้นที่แล้วก็มาตั้งนะคล้ายๆกองอำนวยการในการให้การช่วยเหลือณที่แห่งนี้นะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้เสียหายไม่ว่าจะเป็นคนที่รับบาดเจ็บหรือนะญาติของผู้ที่ เสียชีวิตทั้งที่พบร่างแล้วหรือยังไม่พบร่างนะก็มาขอคำปรึกษาจากทางเรานะเพื่อที่จะ ให้เราเนี่ยให้การช่วยเหลือทางด้านกฎหมายต่อไปครับ ภาพภาพรวมณตอนนี้ที่เราเฉพาะในส่วนของสภาทนายความเนี่ยประมาณยี่สิบกว่ารายครับ เป็นเป็นเป็นคนต่างชาติเนี่ยประมาณ หกคนนะที่ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทย นะ